สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้พี่ณีจะมาลองกิน ผักหนามนะคะ ที่ไปเก็บมาเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคน พร้อมด้วยหญ้าหวานของเรานะคะ ดอกหญ้าหวานนะคะ ที่พี่ณีไปเก็บมานะคะ ดอกเขาจะเหมือนดอกฟักทองเลยนะคะทุกคน โอ้ย โอ้ย นี่เราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ ผักหนามกับ อันนี้ ยอด หญ้าหวานนะคะ เราก็ต้มรวมกันกับ ผักหนามเลย พี่นีก็ทำน้ำพริกหนุ่ม เอาไว้นะคะ น้ำพริกหนุ่ม <laughs> ทำเองน้ำพริกหนุ่มแมงดานะคะ แล้วก็ใส่ น้ำปูลงไปด้วยนะคะทุกคน เราจะลอง กินดูนะ โอ้ดูหน้า ล้างผักนะคะ ปั่นผักเก็บมาเมื่อวานนี้ เราก็จะกินกันน้ำพริกหนุ่มให้ดูนะคะ อันนี้ผักหนามนะคะ รสชาติของผักหนามก็ขมนิดๆเนาะ ขมนิดๆนะคะ นี่ผักหนามนะคะ ผักหนาม คำที่สองคำที่สองนะคะ หน้าไม่สวยนะวันนี้ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มัวแต่สวยจะไม่ได้คลิป เพราะเดี๋ยว งานเยอะ <laughs> ข้าวร้อน คนที่เคยกินจะคิดเหมือนกันไหมคะ อร่อย รสชาติจะเหมือน ดอกแคนะคะทุกคน รสชาติผักหนามนี่ จะคล้ายๆกระดอกแคนะคะทุกคน ดอกแคที่เข้ามาแกงส้มพี่นี่คิดว่าเอาไปแกงส้ม แทนดอกแคคงจะอร่อยนะผักหนามเนาะ เอามาลวกกินก็อร่อยนะทุกคน ก็เอามาฝาก FC เดี๋ยวเราจะลองกินผักหวานดูนะคะ นี่นะคะ คำที่สามเมื่อกี้มันร้อนนะเขาเป่านะ <laughs> ต้องกินกับมือนะคะ ใช่ เหมือนดอกแค ดอกแคที่ อันนี้เราก็จะมากิน ยอดผักหวานนะคะ ให้ทุกคน ชมนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผักหนามนี่ ผักหนามนี่พี่นีกินครั้งแรกนะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ชอบ พี่นีชอบแล้วแหละ โอ้ชอบ อร่อยนะคะ ถึงจะขมก็ขมไม่มากนะ คล้ายๆดอกแคบ้านเราเลยอ่ะทุกคน กินคำที่สี่เดี๋ยวก่อนนะ มันอร่อย หยุดไม่ได้นะทุกคน ทำแกงส้มเนาะ รวมนะ แทนดอกแคได้เลย นี่ยอด หญ้าหวานเนาะหญ้าหวาน หญ้าหวาน อร่อย ทุกคนไม่ควรพลาดนะ หญ้าหวานนี่อร่อยมากนะทุกคน อร่อยมัน มันนะคะ มันแล้วเรามากินกับปลานึ่งนะคะ กับน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกปลาทู คิดว่า เอาไป ผัด ก็อร่อยนะคะ ผัดคือว่าไม่ต้องให้มันสุกมากนะคะ เอาไปโยนโยนนะเด็ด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 แล้วก็โยนลงไปนะ เอาไปผัด ทำเป็นผัดผักรวมนะอร่อย อร่อยมากนะคะทุกคน เนี่ย จะอร่อยคนละอย่างนะคะทุกคน เราจะ พูดยังไงคะ ยอดผักหวานนี่เราจะพูดยังไงหวานหวานนะคะ หวานหวานมันมันอร่อยนะคะทุกคน พี่ชอบกินเนาะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะหญ้าหวาน คนที่เคยกินแล้วจะคิดเหมือนพี่นีไหมว่า คล้ายๆซังข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดอ่อน ที่เราเอาไปต้มนะคะ ไปต้ม กินจิ้มน้ำพริกเนาะ ซังข้าวโพดข้าวโพดนะคะ จอกคล้ายๆนะคะหญ้าหวาน หลายคนคิดเหมือนพี่นีไหม ว่าที่เคยกินหญ้าหวานยอดหญ้าหวาน เขาจะคล้ายๆข้าวโพดอ่อนนะคะข้าวโพด อือฮึจะออกมันๆหวานๆเหมือนข้าวโพดนะคะทุกคน อร่อย เดี๋ยวเราจะกินดอก อือฮึ เขาดอกมันก็จะคล้ายๆเหรอ ตรงดอกนะคะ จะคล้ายๆดอกฟักทอง คล้ายๆนะ จะคล้ายๆดอกฟักทองนะคะ คนที่กินแล้วรู้จักแล้วก็ดีนะคะ ขอบคุณมากๆที่พากินนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วทุกคนไม่เคยกินก็ทดลองนะ วันนี้พี่นีลองหลายกษัตริย์เลยนะทำวิดีโอไว้เยอะเลยนะคะทุกคนฝากติดตาม ฝากชมนะคะ วันนี้พี่นีก็เอาวิดีโอนี้รีบเอามาฝาก ชอบนะ <laughs> โทษทีกินคนเดียวไม่เป็นไรหรอก ไม่มีเพื่อนไม่มีเด็กกินคนเดียว กับน้ำพริกแมงดาพริกหนุ่มของเราอร่อยนะคะ กินข้าวกับมือนี่อร่อยนะคะ ทุกคน ที่ตั้งกล้องก็ไม่ดีนะมันแคบ เพราะว่าพี่นีผักอยู่ข้างหลังเต็มเลยต้องล้างนะคะ ทุกคน อือหือ อร่อย และอีกอย่าง เรามาลวกคู่กันนะคะ แล้วเรามาจับ ยอด หญ้าหวานนะคะ ยอดหญ้าหวานผสมกันกับผักน้ำนะคะ เรามาผสมเป็นคำเดียวกันนะคะ ทุกคน นี่ มันจะออกมาอย่างไงนะคะ ทุกคน เรามาผสมเป็นคำเดียวกันนะ พี่นีจะเป็นคนกินอาหารโชว์ไม่สวยไม่งามเพราะใส่ฟันปลอมนะคะทุกคน อาจจะไม่ดูไม่สวยไม่งามนะ อือหือ กินรวมกันเนี่ยอร่อยค่ะ ถ้าเรากินรวมกันนี่นะคะ รสชาติของ ผักหวาน หญ้าหวาน เขาจะมีความหวานมันนะ แต่ว่าผักไอ้นี่นะคะ เขาจะมีการขมๆ เหมือนดอกแคนะ เรามากินผสมกันนะ เราจะไม่ค่อยได้รสชาติของความขมนะ มันจะตัดกันไปเลยนะคะทุกคน เข้ากัน เข้ากันดี เข้ากัน เข้ากัน <laughs> เขามาเจอกันแล้วนะคะทุกคน นี่แหละ เข้ากันดีนะ แล้วหลายๆ คนลองเอาไปดูนะ เดี๋ยวพี่ณีกินอีกคำมันก็จะจบ <laughs> เพราะว่ากินข้าว ฟันไม่ดีนะ อ้าปากไม่ค่อยได้ ไม่มีแรง แล้วก็แขนขาแล้วก็หล่นเนาะ กิน คนก็จะว่าหมูมามเนาะ อย่ามาด่ากันนะ <laughs> อุตส่าห์ทำมาให้ดู เก็บมันก็เหนื่อย ทดลองดู Excuse-moi de manger pas très bien, pas joli. Je présente légumes sauvages que les vaches qui sont mangées et puis nous, on peut manger. Les temps présenté ก็พูดภาษาฝรั่งเศสนิดหน่อยนะ เพราะว่ามี FC ผู้ชายข้างบ้านมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ เดี๋ยวเกิดว่าเขามาดูคลิปพี่ณีแล้วเขาจะว่ายายนี่ว่าเป็นอะไร <laughs> สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ลองนะคะ ลองเอาไปทำกินนะคะ